น้องเวฟโพสต์คลิปลูบท้องพี่พรท้องโตแล้วค่ะ ต้องบอกว่าคู่นี้นั้นนะคะเป็นคู่รักต่างวัยที่หลายท่านคงจะรู้จักกันดีค่ะ อายุห่างกันถึง 40 ปี หลายคนต่างสงสัยว่าเรื่องจริงหรือไม่ ซึ่งก็แน่นอนค่ะทั้งคู่ยืนยันว่าเป็นคู่รักที่รักกันมานานแล้วแหละค่ะ ล่าสุดนี้ TikTok ของน้องเวฟเผยภาพพี่พรท้องใหญ่พร้อมลูบท้อง และมีคนเข้าคอมเมนต์ว่าไม่ท้องหรอกหมดแล้ว โดยน้องเวฟก็เข้ามาตอบว่าใช่ไม่มีเกิดแล้ว จบเลยท่ามกลางชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก บางก็บอกว่าเวฟให้พี่พรแต่งตัวเที่ยวสงกรานต์หน่อยครับ ซึ่งงานนี้นะคะทางทีมงานเองก็ได้นำมาฝากเลยค่ะกับความน่ารักของคู่นี้มาติดตามรับชมกันเลยค่ะ